ผมคิดว่าใบแรกที่ผมรู้สึกว่าโดนคือโดนัทโดนัทบอกว่าถึงมีความรอบรู้รอบตัวมากมายแค่ไหน ถ้าเราไม่รู้จักตนเองอย่างแท้จริง ความรู้ของเราย่อมไม่สมบูรณ์ อย่าให้ความรู้ของเราเหมือนขนมโดนัทที่ความรู้รอบตัวฟูมากเลย แต่ความรู้เกี่ยวกับตัวเองอ่ะกลวงโบ สังเกตตัวเองให้มาก อ่านตัวเองให้ออก บอกตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้เป็น รู้จักปรับปรุงแก้ไขตัวเองอยู่เสมอ ใบเนี้ยทำให้ผมเห็นว่า เฮ้ย นักลงทุนอย่างเราที่เรารู้สึกว่าเรารอบรู้ฉลาด เรารู้ขนาดนั้นนะ นักธุรกิจนักการเงินเนี่ย แต่ตอนนี้เรารู้สึกอะไรไม่รู้ ตอนนี้เราทำอะไรอยู่เราไม่รู้ ทำไมเรารู้สึกแบบนี้วะเนี่ย
อืม
ทำไมเรารู้สึกด้อยกับตัวเองได้ขนาดนี้ ทำไมคนอื่นพูดอะไรนิดเดียว เรารู้สึกไม่ดีได้ขนาดนี้
เป็นฟืนเป็นไฟเออ
โอ้ ลึกๆแล้วเราต้องการอะไร เราขาดอะไร ที่เราทำอะไร ทำตัวแบบนี้แล้วเราก็อาจจะไม่ได้โอเค เราไม่รู้เลยว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายจิตใจเราบ้าง และเราก็ใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณไปทุกวัน แล้วก็มารู้สึกผิดกับตัวเองภายหลัง ถ้าเราอยากมีความสุขนะ มันไม่ใช่เติมข้างนอกแล้วล่ะ ข้างในเราเนี่ยเหมือนเป็นโดนัทที่มีรูปสีแดงข้างในแบบ <laughs> เติมเต็มไส้ข้างในด้วยเนาะ จากเรื่องจิตใจ